พายุคัลแมกีกำลังเข้ามา ภาคอีสาน ต้องระวังฝนตกหนักน้ำท่วม และความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น อย่าพลาด เส้นทางพายุลูกใหม่ คัลแมกี กำลังเคลื่อนที่ลงทะเลจีนใต้แล้ว และมีโอกาสสูงที่จะส่งผลกระทบต่อประเทศไทย โดยเฉพาะภาคอีสานกรมอุตุนิยมวิทยาเตือนว่าจังหวัดอุบลราชธานีจะเป็นจุดเริ่มต้นรับมือกับสภาพอากาศที่รุนแรงนี้ โดยคาดว่าจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยง ควรเตรียมพร้อมรับมือกับฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันและความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับที่อยู่อาศัยและทรัพย์สิน แต่ที่น่าสนใจคือแม้ว่าพายุคัลแมกีจะอ่อนกำลังลงเมื่อเข้าสู่ประเทศไทย แต่ยังคงมีศักยภาพที่จะทำให้เกิดฝนตกหนักและน้ำท่วมในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะในภาคอีสาน ซึ่งรวมถึงจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษอำนาจเจริญ และยโสธรการเตรียมพร้อมและการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง สิ่งที่คุณควรทำ ติดตามข่าวสารและประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างสม่ำเสมอ เตรียมเครื่องมือและอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการรับมือกับสภาพอากาศที่รุนแรง วางแผนการแจ้งเตือนและการแจกจ่ายความช่วยเหลือในกรณีฉุกเฉิน เกษตรกรควรพิจารณาวิธีการปกป้องผลผลิตของตน โดยเฉพาะข้าวนาปีที่กำลังตากและเก็บเกี่ยว คำถามที่น่าสนใจ คุณคิดว่าการเตรียมพร้อมของเราสำหรับการรับมือกับพายุคัลแมกี เพียงพอหรือไม่ มีวิธีอื่นๆอีกบ้างที่เราควรพิจารณาเพื่อลดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นหรือไม่ ขอเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมแสดงความคิดเห็นและแบ่งปันประสบการณ์ในส่วนของความคิดเห็น